คุณผู้ชมอยู่กับ Osiris Express ครับกับรายการราคาทองคำวันนี้ครับเช้าวันที่ สามสิบ นะครับวันสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนครับอีกเดือนหนึ่งแล้วครับเดือนหน้าธันวาคมก่อนปีใหม่หลังปีใหม่เจอตรุษจีนครับวันนี้ ราคาทองคำสมาคมประกาศแล้วครับเท่าเดิมครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทขายออก เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรับซื้อคืน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รูปพรรณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนะครับขายออกรับซื้อคืน หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับทองหนึ่งกรัมวันนี้ไปเร็วฮะวันนี้มี special set มาให้ดูของจริง จริงๆมาโชว์กันนะครับมาให้ดูหนึ่งกรัมวันนี้อย่างที่บอกครับถ้าลายมาตรฐาน ของ Osiris นะครับลายมาตรฐานกับ ตัวอักษรจีน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม บาทและเป็นเซ็ตนะครับชิ้นละ หนึ่งพันห้าร้อยสาม บาทอย่างที่ได้เรียนไปครับก่อนหน้านี้เคยได้เรียนแล้วก็ เคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วตัวนี้จะมีเซ็ตออกมานะครับทองผลิตโดยจำนวนจำกัดครับคุณผู้ชมครับหมดแล้วหมดเลยที่ใกล้หมดตอนนี้เป็นทศกัณฐ์ กับพระรามซึ่งขายดีมากนะครับซึ่งขายดีมากทีนี้ วันนี้ครับของจริงมาแล้วฮะ กล่องครับ กล่อง ลวดลายพิเศษ ทำมาแค่ร้อยชิ้น ซื้อไปก่อนแล้วซื้อได้ไหมซื้อได้คุยหลังไม่ได้เลยครับ แต่ถ้ายังไม่เคยซื้อเป็นเซตตอนนี้ได้ลดราคาครับ ซื้อนะครับ ทองสี่ชิ้นข้างในนะครับทองสี่ชิ้นข้างในนะครับเป็นทองแท่งขนาดหนึ่งกรัมเซตรามเกียรติ์นะครับสี่ชิ้นข้างในนะครับสี่ลายสี่แบบพร้อมกล่องวันนี้นะครับลดราคาพิเศษเอา หนึ่งพันห้าร้อยสาม บาทนะครับทองคำหนึ่งชิ้นคูณสี่ก่อนครับ ซื้อไปพร้อมกล่องราคาพิเศษคุยได้หลังไมค์เลยครับและที่รอกันมานานคือผลิตจำนวนจำกัดมีแค่ร้อยชิ้นครับหมดแล้วหมดเลยฮะ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้า นะครับซื้อเพื่อเก็งกำไรขอบอกเลยครับไม่แนะนำ นะครับเพราะมูลค่าจะเพิ่มขึ้นไม่ใช่ในอนาคตกันใกล้ครับต้องยาวๆนิดนึง ซื้อไปเก็บให้ลูกหลาน ลูกเรียนวิชาภาษาไทยรามเกียรติ์เป็นยังไงพระรามหน้าตายังไงทศกัณฐ์หน้าตายังไงนางสีดาคือใครอันนี้คุยกันได้ครับ ปีใหม่ กระเช้าของขวัญสมัยก่อนนะครับให้ของกินของใช้กันก็หมดคุณผู้ชมลองคิดดูว่ากระเช้าเกือบหมื่น เอาของขวัญไปให้กินก็หมดแต่เอาทองออสซิลิสไปให้ยังไงก็อย่างนั้นครับ ผู้รับเปิดดูทองทุกวันก็นึกถึงคุณผู้ชมทุกวันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเองการให้ทองคำเป็นของขวัญนะครับเป็นของขวัญอยู่ได้นาน นั้นในอนาคตเพิ่มมูลค่าแน่นอนอ่ะทีนี้มาดูของจริงกันมาดูของจริงกันเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆครับให้ดูใกล้ๆเลย นี่ฮะ อันนี้คือทองจริงๆนะครับทองจริงๆสี่แบบครับ ทศกัณฐ์นะครับพระรามนะครับหนุมานและนางสีดาเห็นไหมครับข้างในมีรายละเอียดตัวละครนะครับเป็นอักษรไทยสวยงามบรรจุในกล่องเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้น ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ นะฮะขนาดประมาณเท่านี้นะครับพร้อมส่งนะครับบรรจุแพ็คและบอกเลยนะครับตอนนี้ยังไม่คิดค่าส่งในแพ็กเกจตัวนี้นะครับก็คุณผู้ชมได้ส่วนนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายเยอะและจำนวนจำกัดแค่นั้นนะครับและจำนวนจำกัดแค่นั้นเพราะฉะนั้นมีแค่ร้อยชุดฮะ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ เรียกได้ว่านะครับหมดแล้วก็หมดเลยอย่างที่รอกันมานานฮะถ้า นะครับถ้า สงสัยสอบถามเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมนะครับ at Osiris Express นะครับคุยกันหลังไมค์น้องๆคอยบริการน้องๆตอบคำถาม จันทร์ถึงศุกร์นะครับคือวันนี้นะครับวันศุกร์เนี่ยซื้อได้ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงห้าทุ่มครับพรุ่งนี้ได้อีกวันหนึ่งนะครับสำหรับวันเสาร์วันอาทิตย์หยุดนะครับวันเสาร์เก้าโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะครับจริงๆเสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็น่าจะลดลงไปเยอะแล้วนะครับเพราะหมดแล้วก็ไม่อยากผลิตเพิ่มแล้วฮะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาอีกทีหนึ่งสรุปให้ว่าเหลือเท่าไหร่ นะครับอาทิตย์หน้าก็เริ่มขายกันต่อวันจันทร์ถ้ายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันทักแชทครับแชทตัวตัวนะครับคุยอะไรกันไม่มีใครรู้ครับมีแค่คุณผู้ชมซึ่งเป็นลูกค้ากับ Osiris เห็นกันสองคนทักแชทได้ครับ at Osiris Express นะครับคุยกันสอบถามราคากันนะครับอยากดูรูปจริงๆก็มีให้ชมครับ สำหรับรายการราคาทองคำวันนี้นะครับกับ Osiris Express ต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อนครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ